บินมาจากภูเก็ตเพื่อมาปล่อยพระองค์นี้โดยเฉพาะ 350,000 บาทนะครับ เดี๋ยวแปะสลิปให้ดูและด้านหลังเนี่ยนะครับ นี่แบบนี้เลยอยู่ในกล่องนอนกล่องมายังไงอยู่อย่างนั้น ผมเอาพระมาให้คังดูเนี่ย คิดตังค์ไหมคิดเงินบ้างไหม สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถนะฮะ <laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้วขับรถขนาดนี้นะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปตะลุยเช่าพระกันที่บางนาได้เลยนะครับ เป็นถิ่นผมเองบางนาเนี่ยเช่าพระกับพี่ท่านนี้มาผมว่าเป็นปีแล้วนะ ครั้ง ไม่กี่ครั้งครั้งหนึ่งมั้งนะครับ ต้องมีเป็นระยะห่างเป็นปีแล้วนะแล้วนี้พี่เขาบอกว่าอยากปล่อยพระองค์หนึ่งที่ผมเคยดูแล้วด้วยนะ เป็นพระที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง มีมูลค่าหลายแสนนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นพระอะไรแล้วจะได้เช่าพี่เขาหรือเปล่า เพราะคราวที่แล้วเนี่ย พี่เขามาให้ดูนะ แต่ไม่ได้ปล่อย พี่เขาบอกว่ายังหวงอยู่ยังขอเอ้ยครั้งพี่ยังขอเก็บไว้สักน้อยสักองค์หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า วันนี้พี่เขาบอกว่าพี่เขาพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าหา ร้านคัง ปากน้ำสาขา2อยู่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ เพราะว่าสาขาแรกเนี่ยรู้กันอยู่ว่าอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3เนอะติดกับลิฟต์ตัวกลางนะครับ แต่ว่าคือโซนนั้นเป็นโซนนนทบุรีโซน ราชพฤกษ์แถวแบบฝั่งนู้นน่ะนะครับ มันก็ถามว่า คือจริงใจจริงก็อยากเปิดอยู่แถวฝั่งสมุทรปราการมาบ้างนะครับ เอ็นมาฝั่งนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าหาที่ทำเลเจ๋งๆเปิดกันนะครับ แต่ว่าก็ถ้าใครมีแบบว่าทำเลเจ๋งๆอะไรคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอยากให้เปิดอยู่โซนไหนกรุงเทพสมุทรปราการเนี่ยโซนไหนนะครับ ที่มองว่าเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ไปวันนี้ไปตะลุยเช่าพระตามหาพระแท้กับเราดีกว่านะครับ ไปครับลุย ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่นัดหมายไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็รอดูกับพี่เขาว่าพี่เขาน่าจะถึงแล้วล่ะพี่เขาบอกเขากำลังหาที่จอดอยู่นะครับไปเดี๋ยวไปรอตะลุยเช่าพระกันนะไปลุยตอนนี้เสร็จงานไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเสียดายอยู่เรื่องนึงนะครับ พี่เขาไม่ได้อัดตอนต่อรองนะครับ พี่เขาต้องขอบคุณพี่เขามากๆนะครับ ที่บินมาจากภูเก็ตนะครับ บินมาจากภูเก็ตเพื่อมาปล่อยพระองค์นี้โดยเฉพาะนี่เลยนี่ครับ เดี๋ยวเสียวร่วมกันนี่ครับ ใส่ซองเรียบร้อยแล้วสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ปี 2517 เนื้อทองคำนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อกี้ก็เช่าพี่เขา 350,000 บาทนะครับ เดี๋ยวแปะสลิปให้ดูนี่นะครับ เป็นหลักฐาน เมื่อกี้เพิ่งเช่าเสร็จเลยตอนนี้ เสร็จงานตอน 4:23 นะครับ 4:23 นะครับ ก็ ถามว่าองค์นี้เนี่ยมาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนี่ครับ อนุสรณ์101 ปี สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดใหม่บางขุนพรหมนะครับ ปี 2517 ท่านตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวแปะรูปที่พี่เขาส่งรูปมาให้ดูนี่ นอนกล่องมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆ ที่ไว้วางใจถามว่าราคานี้เนี่ย คือค่อนข้างที่จะเป็นราคาที่ เรียกว่าค่อนข้างตึง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เต็มๆแต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจพอสมควร ถามว่าเราก็พอคุยราคาคร่าวๆกับพี่เขามาแล้ว อันไหนที่เราแบบว่า พอแบบ ขยับขึ้นเพิ่มเติมบางจุดที่บางทีอาจจะ จุดต่างๆบางทีอาจจะต้องขาดหาย แต่ว่าเราก็เพิ่มเติมเต็มให้เพราะว่าบางทีเกรงใจพี่เขามาจากภูเก็ตนะครับ เราก็ต้องพยายามที่จะทำให้เต็มที่นะครับ ก็อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองคำสร้างผมว่าจำนวนน้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวมาซูมเข้ามาดูให้เหรียญกันไหมนี่ครับ นี่เลย นี่ครับ คือเป็นเหรียญเนื้อทองคำที่มีขนาด ทรงเนี่ยค่อนข้างจะไข่กลมนิดนึงไข่อ้วนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะแกะบล็อกได้คมชัดเจน ก็คือต้องเป็นในตาท่านจะมีเสี้ยนเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวทำชี้จุดจ่ายตังค์ให้ดูอีกทีนึง และด้านหลังเนี่ยนะครับ นี่แบบนี้เลยอยู่ในกล่องนอนกล่องมายังไงอยู่อย่างนั้นหายากนะครับ แล้วก็พบเจอได้น้อย แล้วก็ เป็นแค่เป็นองค์แรกที่ผมเช่า คือช่วงหลังๆมาเนี่ยมาที่ร้านอะไรเงี้ยจะมีคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามยอดฮิตเลยว่า วันเนี้ยผมเอาพระมาให้คังดูเนี่ยคิดตังค์ไหมคิดเงินบ้างไหมคิดค่าเช็คบ้างไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมจะตอบไปทุกคนแล้วก็จะตอบณตรงนี้เลยว่า ไม่ว่าจะพระ1องค์100องค์1,000องค์มาให้ผมดูได้ แล้วก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายเอาว่า0 บาทนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นขอนำพระมาให้ดูได้จะส่งรูปมาดูนะครับถ้าอยากแบ่งปันก็ส่งรูปมาดูหรือว่าถ้าอยากตรวจเช็คหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเอามาดูที่ร้านนะครับได้เลยนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 3นะครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้น 3 ติดกับลิฟต์ตัวกลางร้านคัง ปากน้ำนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีพระก็มาแบ่งปันได้แบบพี่ท่านนี้นะครับส่งรูปมาทาง ID Line @K แล้วก็เลข77ตัวหรือว่า ทางร้านได้เลยหรือว่าแฟนเพจ Facebook ร้านคัง ปากน้ำ KP ได้หมดทุกช่องทางนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับมาแบ่งปันได้นะครับวันนี้ผมคัง ปากน้ำขอลาไปก่อนนี้ครับ บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ถึงแสน sub ให้ช่องคัง ปากน้ำเนี่ยทะลุแสน sub ขึ้นไปเลยนะครับก็ท่านใดที่มีพระเครื่องพระบูชาแบบของเก่าพวกถ้วยชามเบญจรงค์ถมทองชุดน้ำชากระเพาะปลาหิ้งพระอะไรต่างๆเนี่ยผมดีรับเช่ารับซื้อรับจำนำนะครับยินดีบริการถึงหน้าบ้านนะครับด้วยเงินสดนะครับก็ท่านใดที่มีเนี่ยส่งรูปมาทาง Line ID Line @K แล้วก็เลข77ตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้นะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากติดตามผลงานของผมเพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านคัง ปากน้ำก็ได้นะครับมีไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับแล้วก็จะมีการโพสต์เฟซโพสต์ผลงานอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับอาจจะได้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปจาก YouTube นั่นเองนะครับก็วันนี้ผมคัง ปากน้ำขอลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปก่อนนี้ครับและเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ